คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติขยายเวลาการคงอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT ที่ 7% ต่อไปอีก 1 ปี จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ รักษาการขยายตัวของการบริโภค และลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนและภาคธุรกิจ พร้อมยืนยันว่าเป็นการตัดสินใจในกรอบอำนาจหน้าที่และมีความเร่งด่วนเพื่อรักษาศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ หากรอให้รัฐบาลใหม่อาจจะเกิดปัญหาช่วงรอยต่อการจัดตั้งรัฐบาลได้ครับ
เราดูจังหวะเวลาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างเร่งรัด
ต่อไปอีก1 ปีเหรอครับ
ต่ออีก1 ปี เพราะว่าถ้ารอรัฐบาลใหม่เนี่ยมันอาจจะมีช่วงรอยต่อที่อาจจะเกิดปัญหา นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวภาษีมูลค่าเพิ่มก็จะดีดขึ้นเป็น 10% นะครับก็เลยพิจารณาแล้วเราก็ดูอยู่ในกรอบอำนาจเนี่ยอยู่ในกรอบอำนาจที่ดำเนินการได้เพราะเป็นเรื่องเร่งด่วน นะครับ เพื่อให้ ศักยภาพประเทศในเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยมันยังคงอยู่นะครับ ก็เลย มีมติในเรื่องของการคงแวตที่ 7% ลดจาก 10 เหลือ 7% ตามเดิมอีก 1 ปี